อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานบัวขาวนะคะ ก็มาทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ บอกบุญ ผ้าป่านะคะ ในวันสำคัญของ ที่เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ณ ลานบุญเฟื่องฟ้านะคะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องค่ะ ในวันที่ 10 ตุลาคม 2554 นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกๆท่านนะคะ ในวันสำคัญวันนี้ค่ะ สาธุค่ะ
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ก็ 10 โมงที่ ครับ และก็สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าทิตังเมครับ บัวขาว นะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับถ้าภารกิจเสร็จเรียบร้อยรวบรวมแล้วก็มารวมตัวที่หน้าองค์พระนะครับ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะร้า ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
ปลื้มให้ถึงที่สุดแห่งธรรมแล้วกันนะฮะ จะได้ตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปได้ตลอด
จะไปดวงดาว
ปลื้มมากเลยนะคะ วันนี้หลวงปู่ท่านเมตตานะคะ คือแบบว่าน้ำมนต์ท่านช่วงแรกอาจจะแรงไปสักหน่อย แต่สักพักหนึ่งก็เบาๆลงมานะคะปลื้มค่ะสาธุชนมาเยอะมาก
เด็กชายภูลพึ่งอาศัยนะคะ
เกินควรเกินคาดค่ะแล้วก็พระภิกษุที่มาเป็นเนื้อนาบุญก็งดงามสง่างามมากเลยค่ะ
มาจากลงอิฐ มากับ
ทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว
รู้สึกปลื้มมากเลยค่ะที่ได้มาที่นี่ค่ะแม้ว่าสภาพอากาศจะไม่เต็มใจแล้วก็มีน้ำท่วมอยู่แต่ว่าก็มาด้วยใจอะค่ะเพราะว่าปลื้มมากจะมาเอาบุญงานวันเกิดหลวงปู่ค่ะ
มาจากที่ไหนคะ
มาจากที่ปทุมธานีค่ะน้ำก็จะท่วมบ้านเราด้วย
สาธุค่ะ
ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา